สำคัญมากนะครับสำหรับนักกีฬาเรานะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอัญชลีชาวลิแสน
เอาละครับก็
ครูกศนอำเภอแม่สายสังกัดสำนักงานกศนจังหวัดเชียงราย
ถือว่าเป็นการเลี้ยงกำลังกันไปก่อนนะครับเลี้ยงกำลังไป
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันกีฬากศน
ใน นี้ก็ 3 รอบครึ่งประมาณนี้นะครับ
อิงดอยเกม ในระหว่างวันที่ 9 ถึง
1,500 เมตรชายนะครับ
10 มกราคม 2566 ณสนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
แล้วนักกีฬาหญิงก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวกันอยู่นะก็มองดูว่าจะเป็นยังไงยังไงนะครับ มาแล้วเลี้ยงกำลัง
และนี่คือการขบวนสวยงามนำด้วยวงดุริยางค์ของโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษานะคะ
มาแล้วนะครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการดร.ประพันธ์นะครับทัศนียากรอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ความวิเคราะห์วงดุริยางค์โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาครับนำขบวนริ้วขบวนทัพนักกีฬาอิงดอยเกมเข้าสู่สนามแห่งนี้ครับ
และติดตามด้วยท่านผู้บริหารสถานศึกษากศน.อำเภอนะครับทุกจังหวัดนะครับ4จังหวัดนะครับนำมาโดยนะครับท่านผอ.สมเพชรนะครับจากเชียงรายนะครับท่านผอ.ถนอมนะครับตัวแทนจากจังหวัดน่านนะครับ
ครับแล้วก็ท่านผู้บริหารทุกๆจังหวัดนะครับ วันนี้ได้นำทัพนักกีฬาเข้ามาร่วมกิจกรรมของเรานะครับ เอาละครับขบวนที่ผ่านหน้าตอนนี้นะครับก็จะเป็นขบวนแรกนะครับสีชมพูนะครับขบวนทัพนักกีฬาของสำนักงานกศน.จังหวัดพะเยาต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการคำนึงนิจวันนิจครับวันนี้นำทัพนักกีฬานะครับมาแข่งขันกีฬาอิงดอยเกมที่นี่
สืบสานวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์นะครับซึ่งประกอบไปด้วยกศน.อำเภอเชียงคำนะครับนำโดยท่านผอ.ชิดกาสนุกนะครับกศน.อำเภอปงนะครับท่านผอ.สุพจน์ นะครับและกศน.อำเภอภูซางนะครับท่านผอ.สุภลักษณ์เทียนเลืองนนท์นะครับ
ครับก็จะเป็นพี่น้องชนเผ่านะครับชนเผ่าม้งนะครับพี่น้องชนเผ่าต่างๆสืบสานวัฒนธรรมและกลุ่มชาติพันธุ์ครับ
ครับสำหรับพะเยาก็มีความหลากหลายนะครับทางชาติพันธุ์นะครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ โครงการพระราชดำรินะครับและพื้นที่ห่างไกลของจังหวัดพะเยาและมีธรรมชาตินะครับความสวยงามของบรรยากาศจังหวัดพะเยานะครับ
ครับติดตามด้วยขบวนที่2ครับเป็นขบวนของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมซึ่งประกอบด้วยกศน.อำเภอภูกามยาวกศน.อำเภอแม่ใจและกศน.อำเภอเชียงม่วน
เป็นการแสดงออกเชิงสร้างสรรค์นะคะของผู้เรียนและคณะข้าราชครูและผู้บริหารนะคะเรื่องของการออกแบบขบวนพาเหรดนะคะเป็นการ reuse recycle นะคะนำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่สวยงามแปลกตาแปลกหูแปลกตามากเลยค่ะ
ครับต่อด้วยขบวนที่3นะครับเป็นขบวนไวโซนนะครับและ To Be Number One นะครับประกอบด้วยกศน.อำเภอจุนนะครับท่ ท่านผอ.วิรวรรณชัยมงคลนะครับกศน.อำเภอดอกคำใต้นะครับท่านผอ.ถนอมวังโยนะครับและกศน.อำเภอเมืองนะครับท่านผอ.จารุณีนะครับใน แฟนซีนะครับ ต้านยาเสพติดไวโซนและ To Be Number One นะครับในการรณรงค์นะครับป้องกันนะครับให้นักศึกษานะครับและบุคลากรได้ห่างไกลอบายมุขและยาเสพติดทั้งปวง
ครับและติดตามด้วยนักกีฬาของจังหวัดพะเยาครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนักกีฬาจังหวัดพะเยาสีชมพู
พ่อขุนหลวงพล หมายถึง เมืองแลเวียงโกสัย เมืองแพร่ เมืองแห่งผ้าแพร สะท้อนเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมการแต่งกาย และวิถีชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผ้าหม้อห้อม ผ้าพื้นเมืองศรีกรมท่า เอกลักษณ์ของชาวจังหวัดแพร่ นำดอกฝ้ายสีขาวทำเป็นด้ายทอด้วยกี่ ตัดเย็บแล้วย้อมด้วยต้นห้อมหรือต้นคราม ได้ผ้าสีเดียวกันตลอดทั้งผืน มีการออกแบบลวดลายที่สวยงามและทันสมัยเป็นที่นิยม ไม้สัก นอกจากจะทำที่อยู่อาศัยและเฟอร์นิเจอร์ขึ้นชื่อแล้ว ยังนำใบสักมาใช้ในการย้อมผ้า เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และคิดค้นออกแบบลายผ้าจากใบสัก จังหวัดแพร่ประกาศใช้ลายดอกสักเป็นลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัด จากตำนานพื้นบ้านลิลิตพระลอ พระลอกษัตริย์หนุ่มรูปงามแห่งเมืองสวง กับพระเพื่อนพระแพง สองธิดาผู้มีสิริโฉมงามแห่งเวียงสอง หรืออำเภอสองในปัจจุบัน เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย เสียงย่องยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหลลืมตื่อรือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเถือ หญิงสาวชาวแพร่ในอดีต นิยมแต่งกายด้วยสิ้นตามะนาวกับเสื้อแขนกระบอกพระธาตุประจำจังหวัดแพร่ และประจำปีเกิดของคนปีขาน ประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮแห่ตุงหลวง ยิ่งใหญ่ด้วยริ้วขบวนของทุกอำเภอ เช่น ขบวนเจ้าหลวง เครื่องบรรณาการและการฟ้อนรำ งดงามด้วยสิ้นตีนจกขึ้นชื่อของจังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่ มีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ นุ่งสิ้นแล่ ชวนกันแวะแพะเมืองผี ชมปรากฏการณ์ภูเขาหินถูกกัดเซาะตามธรรมชาติอายุล้านปี สิ้นแล่หรือสิ้นก่านคอควาย ผ้าสิ้นที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สาวใดนุ่งสิ้นแล่ที่มีสองคิ้ว คือสาวที่ออกเรือนมีครอบครัวแล้ว เมื่อดอกลมแล้งบาน สงกรานต์เมืองแป้ นุ่งหม้อห้อมแต้งามตา เลิงร่าด้วยขบวนแห่ระเบิด เกิดเป็นเสียงระฆังดังกังวาน เมืองแพร่ประตูสู่ล้านนา ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยือน และขอทุกท่านปรบมือต้อนรับขบวนนักกีฬาจากสำนักงานกศน.จังหวัดแพร่ทั้ง 8 อำเภอ รวมพลังสู่กีฬากศน.อิงดอยเกม
ครับแล้วก็ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับชุดไตลื้อนั้นก็จะเป็นนางสาวชลิดาวรภูอำเภอทุ่งช้างนะครับแล้วก็นางสาววิภาวีทองสุขนะครับ ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอแม่จริมครับ
ครับสำหรับขบวนกศน.จังหวัดน่าน มาในรูปขบวนเทิดทูนสถาบันน้อมนำโครงการพระราชดำริรู้รักสามัคคีวิถีชนเผ่า แข่งเรือลือเรื่องเมืองงาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทองเรืองรองพระธาตุแช่แห้ง
ครับก็ต้องขอขอบคุณครับท่านผู้อำนวยการถนอมอุดมครับท่านผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านหลวงรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดน่านครับแล้วก็ยังมีนอกนั้นก็ยังมีชนเผ่าเมียนหรือชนเผ่าเย้านะครับก็ที่ผ่านไปเมื่อกี้นั้นนะครับก็จะเป็นทางด้านของเรือพญาคีนะครับซึ่งแปลว่าใหญ่โตอลังการนะครับก็หลังจากนั้นแล้วก็ยังจะมีงาช้างดำนี่เป็นวัตถุมงคลคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านนะครับผ่านหน้าท่านประธานตอนนี้นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับนักกีฬา ทัพนักกีฬาจังหวัดน่านนะครับสีฟ้านะครับสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงรายแล้วก็มีสาวสวยนะครับนำหน้าขบวนมา อันนี้สีฟ้าสาวสวย
คุณครูธัญญาศรีเอมจากกศน.อำเภอเมืองเชียงรายค่ะ มาด้วยชุดแฟนซีสวยงามวันนี้
หมุนตัวสวยงาม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ติดตามด้วยขบวนนางฟ้ากินรีนะคะ 13 ท่านค่ะ จากกลุ่มกศน.ลุ่มน้ำกก
ครับสำหรับขบวนของเจ้าภาพนะครับกศน.จังหวัดเชียงรายนะครับ อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการสุรพลวงศ์หวันนะครับผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย และท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับวันนี้ก็มาในชุดชนเผ่านะครับ
ครับประกอบด้วยหลากหลายชนเผ่านะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชนเผ่าม้งนะครับม้งไตลือ หลากหลายชนเผ่ามากมายเลยครับเขาเรียกว่ารวม ทั้งหมด 18 ชนเผ่านะครับรวมวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงรายรวมอยู่ที่นี่นะครับ
ขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนนโยบายเริ่มตั้งแต่ขบวนขับขี่ปลอดภัยค่ะ
นี่ทัพนักกีฬานะครับของจังหวัดเชียงรายนะครับเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับสีฟ้า
ครับก็
เชียงราย
มาในสีสดใสนะครับนะสีฟ้าการป้องกันอุบัติภัยบนท้องถนนครับและ
ติดตามด้วยขบวนไวโซนะคะผู้ถือป้ายนางสาวสุจิตรีชัยแสงธรรมและนางสาวสุรินทร์ปัญญาสองจากกศน.อำเภอพานผู้ถือธงไวโซนนาย อิทธิสราสิริมงคลและขบวนไวโซนค่ะ
ติดตามด้วยสถานศึกษาสีขาวนะครับ อันนี้ก็เราจะทำความดีด้วยหัวใจนะครับสถานศึกษาสีขาวนะครับปลอดยาเสพติดครับร่วมกันต้านยาเสพติด อันนั้นเป็นการแสดงเราบันทึกภาพไว้แล้วรถตำรวจมาแล้วครับนั่นเปิดไฟมาด้วย
และแล้วผู้กระทำผิดก็ถูกจับโดยละม่อม
กับเรียนท่านสุภาพันธ์หมันเจริญนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านรองศึกษาธิการภาค 15 ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาค 16 ท่านกวินเสือสกุลค่ะกับเรียนไปยังท่านผู้อำนวยการสุรพลวงหวันประธานกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอิงดอย กับเรียนไปยังท่านวันลบไม้จำปาศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย ท่านผู้บริหารกศน.และคณะนักกีฬากศน.จังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่าน ที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันอาทิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ขอต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดเชียงราย ด้วยความยินดียิ่ง
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านสุภาพันธ์เจริญ ในนามของคณะผู้จัดการแข่งขันกีฬากศน.อิงดอยเกม พุทธศักราช 2566 ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในวันนี้ กลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอิงดอยประกอบด้วยสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ และจังหวัดน่าน ได้จัดการแข่งขันกีฬากศน.อิงดอยเกมประจำปีพุทธศักราช 2566 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 มกราคม 2566 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงราย ศูนย์บูรณาการการเรียนรู้และนันทนาการองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การแข่งขันกีฬาเป็นกิจกรรมที่สามารถส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการ พัฒนาทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ คุณธรรมจริยธรรม และการแสดงออกซึ่งทักษะทางด้านกีฬา และเสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิต สร้างความสามัคคีปรองดอง สมานฉันท์ มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ตลอดจนเป็นการสานสัมพันธ์ เสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ของกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอิงดอยกีฬาครั้งนี้คือ One Spirit Team การกศน.รวมใจเป็นหนึ่งเดียว หมายความถึงการทำงานเป็นหมู่คณะและการช่วยเหลือร่วมมือกัน โดยในปีพุทธศักราช 2566 นี้ สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน ผลการแข่งขันกีฬาใน2วันนี้ เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาและกีฬาในภาคเหนือต่อไป 4 จังหวัด 4 สี ประกอบด้วย สีชมพูสำนักงานกศน.จังหวัดพะเยา สำนักงานกศน.จังหวัดแพร่ สีแดง สำนักงานกศน.จังหวัดน่าน และสีฟ้า สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย และศูนย์ฝึกพัฒนาอาชีพราษฎรไทยเชียงราย โดยมีดำเนินการแข่งขันกีฬารวม 5 ประเภท ได้แก่ กีฬาฟุตบอล วอลเลย์บอล กีฬาเซปักตะกร้อ กีฬาเปตอง และการแข่งขันกีฬา ต้องขอขอบคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ที่ให้การสนับสนุน สนามกีฬาเพื่อใช้ในการแข่งขันตลอดจนถึงหน่วยงานภาคีเครือข่าย และห้างร้านบริษัทห้างร้านที่ให้ความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุนในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ บัดนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวให้โอวาทและเปิดการแข่งขันกีฬากศน.อิงดอยเกมประจำปีพุทธศักราช 2566 ตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย สำนักงานกศน.จังหวัดพะเยา สำนักงานกศน.จังหวัดแพร่ สำนักงานกศน.จังหวัดน่าน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ท่านศึกษาธิการภาค 16 ท่านศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วมงานตลอดจน นักกีฬาและก็ผู้ร่วมเดินขบวนพาเหรดทุกท่านนะคะก็วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกศน.อิงดอยเกมส์ประจำปี 2566 ของกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด ซึ่งเรียกว่ากลุ่มอิงดอยนะคะ ในวันนี้ก็ถือว่ากีฬานับว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ครูและบุคลากรการศึกษาตลอดจนนักศึกษากศน.ได้มีการสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี มีน้ำใจ เป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ตลอดจนทำให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี สุดท้ายนี้ก็ต้องขออวยพรให้การแข่งขันกีฬากศน.อิงดอยเกมในครั้งนี้ของกลุ่ม สำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอิงดอยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเปิดการแข่งขันกีฬากศน.อิงดอยเกมประจำปี 2566 ณ บัดนี้ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหความสวยงามนะครับชื่อเสียงโด่งดังนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ครับก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานนะครับท่านรองผู้ว่าราชการ จังหวัดเชียงรายนะครับท่านสุภาพันธ์หมั่นเจริญนะครับที่ได้ให้เกียรติกับพวกเราชาวกศน.จังหวัดเชียงรายนะครับในการจัดการแข่งขันกีฬากศน.ผู้การสุริพรหน่อคำและนายมนเทียนคำรักคู่สมรสนายวรเชษฐ์หน่อคำอาชีพข้าราชการบำนาญ
นักกีฬาวิ่งคบเพลิงท่านที่สอง นายวิมุตติ หงสนันท์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน เกิดเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2505
ด้วย basic การวิ่งความสวยนะฮะ หอมมาก
กำลังไว้ลูกเอากำลังนะครับตอนนี้วิ่งรักษาระดับไต่ระดับขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป
นะฮะเห็นไหม
มาแล้วครับ ฟ้าไปแล้วฝนยังไม่ตกแน่นอน นี่ไปอย่างนี้จะทำให้
ใช่
ไปแล้ว
สีฟ้า
สีฟ้าที่หนึ่งนะครับ
จะมาจากจังหวัด
ไปแล้ว100 เมตร
สีฟ้า
ไปแล้ว
ตั้งตัวแล้ว
มาแล้ว มาแล้วฟ้า
ม่วง
ฟ้าม่วงฟ้าม่วงฟ้า ฟ้าม่วงฟ้า
มาแล้ว
มาแล้วครับไม่รู้ว่าสีไหนเป็นสีไหนนะครับนำมาแล้วว่าไง
ฟ้ามาอีกแล้วฟ้าตั้งตัวได้แล้วมาแล้ว
ฟ้าไง สับเต็มที่สับเต็มที่ฟ้าฟ้าตามด้วยแดงฟ้าตามด้วยแดงชมพู
ชมพู
ชมพู
โอ้โห มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับตั้ง
ไปแล้วสีอะไรสีแดง
สี ตั้งตัว
มาแล้วสีแดงมาแล้วโอ้โห
แล้ว
แดงตามด้วยม่วงแดงม่วงแดงม่วงฟ้ากู้ภัยฟ้ากู้ภัยฟ้ากู้ภัย ว่าไง
เอา ตั้งตัวไม่ได้เลยนะครับ
มาแล้วมาแล้วว่าไงว่าไงว่าไง
มาแล้วนะครับ
ฟ้าว่าไงว่าไงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสีม่วงมาแล้วม่วงม่วงแดงม่วงแดงม่วง ม่วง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 ว่าไง
เข้าโค้งที่สวยมากนะ100 เมตรสุดท้าย
ทางตรงทางตรงว่าไง
ทางตรงสีฟ้า
ชมพูโอ้ยเข้าไปแล้วฟ้า ชมพู
แดงนำออกก่อน
ทางตรงสีแดง
แดงฟ้า
ครับ ชมพูครับแดงฟ้าชมพูเบียดตีไปตีไปตีติดตีติดตีติดว่าไงสีฟ้าตีติด
แดงฟ้าอย่าล้มลูกอย่าล้ม
แดง ไป
อย่าล้มอย่าล้มลูกแดง
แดงฟ้า ชมพู
ผมบอกแล้วว่าอย่าล้ม ช้าตัวนักกีฬา
มาแล้ว
แดงฟ้าม่วงแดงฟ้าม่วง
มาแล้ว แดง
เอา
แดงฟ้าฟ้าแดงแดงม่วงแดงม่วงชมพูแดงม่วง
อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้ม
แดง แดง แดงม่วงแล้วก็ฟ้า
สีม่วงแขนอย่าตกแขนอย่าตกไม่งั้น
สับ สับไปสับไป
ไม่งั้นล้ม
สับไปสีม่วงว่าไงม่วงมาสูงว่าไงสับไป
สีแดงแขนอย่าตกแขน
ม่วง
ว่าแล้วนะ
อย่าตกแขนอย่าตกสีแดงว่าไง แดง
เนี่ย
แดง
เนี่ย
แดงชมพูม่วง
เนี่ย
ไปไปแล้วไม่ต้องสนใจด้านหลังเอาด้านหน้าไปเอาเลย
อย่าเหลียวสีฟ้าอย่าเหลียว
ฟ้าไป
สีฟ้าอย่าเหลียวบอกว่าอย่าเหลียวมันยังเหลียวอีกวะ
โดนม่วงแซงแล้ว โอ้ล้มแล้ว อย่าแพ้อย่าแพ้สีแดงอย่าแพ้
ม่วงมาแล้ว
อย่าแพ้
ม่วงมาแล้ว
ม่วงสองม่วง
มาแล้ว
แดงอย่าแพ้
แดง
ไปตามตอนนี้ เอา
เอ้ย
ม่วงแซงเฉยอ่ะ เนี่ยทางตรงเนี่ย
ไอ้นั่นไอ้ราชันใช่ไหม
ต้องแซงทางตรงเนี่ย
จี้
เนี่ยตกแล้วชมพูตกแล้วได้อยู่มือได้ช่วงอยู่ ได้ช่วงอยู่ ได้ช่วงอยู่
หนึ่งวิหนึ่งวิไหม
เหยียบเชือกรองเท้าตัวเองนะครับ
มือที่สามครับที่สามเป็นสีแดงฟ้า แดงฟ้านะครับ แดงโอ้โห สุดยอดนะครับวิ่งได้ดีมากนะครับเดี๋ยว
นะครับหายใจลึกๆนะครับตรงนี้
หลัง